ด้วยความมุ่งมั่น ทำให้วันนี้เราก้าวขึ้นมาเป็นท่าเรือระดับแนวหน้า ติดอันดับท็อป ยี่สิบ ของโลก และพวกเราไม่เคยหยุดก้าว เพื่อมุ่งสู่มาตรฐานท่าเรือชั้นนำตลอดเวลา เจ็ด วันต่อสัปดาห์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต่อวัน พร้อมการให้บริการด้านโลจิสติกส์ที่เป็นเลิศ สู่การค้าโลกแบบไร้รอยต่อ ท่าเรือแหลมฉบัง ทุกก้าวเพื่ออนาคต
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน
เมื่อวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คณะเจ้าภาพกฐินสามัคคี นำโดยบริษัทในกลุ่มไทยออยล์และคู่ค้า ประกอบด้วยบริษัทไทยออยล์จำกัดมหาชน บริษัทไทยออยล์เอทานอลจำกัด บริษัทไทยลูเบสจำกัดมหาชน บริษัทท็อปสเน็กอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด บริษัทไทยพาราไซรินจำกัด บริษัทศักดิ์ชัยสิทธิ์จำกัด บริษัทท็อป เอส พี พี จำกัด บริษัท Global Power Synergy จำกัดมหาชน บริษัทลาบิกส์จำกัด บริษัทไทยโตไกคาร์บอนโปรดักต์จำกัด และบริษัทไทยออยล์เอเนอร์ยีเซอร์วิสจำกัด ร่วมกับชุมชนในพื้นที่และผู้มีจิตศรัทธา จัดกิจกรรมทอดกฐินสามัคคีขึ้นณวัดมโนรม ตำบลทุ่งสุขลา อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี เพื่อร่วมจันหลงพระพุทธศาสนา ตลอดจนสืบสานประเพณี และวัฒนธรรมทอดกฐินของท้องถิ่นที่ดีงาม ให้ดำรงอยู่คู่สังคมไทย โดยมีนายบัณฑิตธรรมประจำจิต ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร และกรรมการผู้จัดการใหญ่เป็นประธานในพิธี พร้อมด้วยนางจินดาถนอมรอด นายกเทศบาลนครแหลมฉบัง ผู้นำชุมชนในพื้นที่ให้เกียรติร่วมในพิธี กิจกรรมทอดกฐินสามัคคีดังกล่าวเริ่มตั้งแต่การตั้งองค์กฐินในช่วงเย็นของวันศุกร์ที่ สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ต่อเนื่องในวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะมีพิธีถวายภัตตาหารเช้าแด่พระภิกษุสงฆ์ ณ หอฉัน และพิธีถวายผ้ากฐิน ณ ศาลาการประเรียนวัดมโนรม พร้อมทั้งมีการแข่งขันกีฬาสัมพันธ์ กลุ่มไทยออยล์ชุมชน และมอบทุนการศึกษาให้กับโรงเรียนวัดมโนรม